วันนี้พามากิน omakase ที่ Koko Japanese Restaurant เดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับผมสายพันธุ์ไฮไลท์01ตัวเป็นไข่ที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐนะครับ on top ด้วยน้ำอันคาเกะตัวน้ำที่เคี่ยวจากเนื้อปูซูไวนะครับด้านในจะมีเป็นเนื้อหอยเป๋าฮื้อคู่กับอิคุระและปลาแซลมอนครับ ยกตัวกลมลงด้านล่างเปิดฝาใช้ช้อนในการตักทานนะครับ
โอเค
อ้าว
อ้าว หอยในกรงคอ เป็นไข่ตุ๋น
อืม
กินได้เลยจ้ะอ้าว
ข้อที่หนึ่ง ว้าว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 
ต่อไป สมมุติ จะเสิร์ฟไว้รอ
เอ้า แม่บอกเจ๊มาแล้วไง
มือไว้
เอาขึ้นบนไว้
ใช่ครับเดี๋ยวขอต่อไปจะเสิร์ฟกับสาหร่าย
เป็นเหมือนไข่ตุ๋น
แม่ถามเหรอ
ไข่ตุ๋นก็อะไรนะ
อืม
มาไหมมันก็มาแล้วไง
ไม่ได้เจอ
ทีเด็ด
อุ้ยเบ
ทีเด็ด
ยังอร่อยอยู่ไหม
แต่ตัวพี่โจ เห็นป้าสีมาแล้ว ก็เลยไม่เอา
งงเลย ว่าแต่อีเซีย
ตัวนี้เป็น
คอร์สที่สอง
เอ้ยมันจะมีตัวนี้ที่เป็น
ตัวที่สองมาเร็วมากจำไม่ได้ชื่อเลย
อร่อยไหม อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
โคหังครับผมโคหังอางิอิโตะ
อ๋อเรียกว่าโกหัง
ข้าวคลุกมันปูที่เรานำไปทอดเทมปุระครับผม
อืม
ข้าวคลุกมันปู
คำเดียวเลยจะดีมาก
เหรอคำเดียวเลยจ้ะ
เดียวจะ work มากครับ
อืมใหญ่มาก
ตัวนี้จะเป็น appetizer ครับสุดท้ายครับ เป็นชิโรมินะครับซาซิมิมาตามฤดูกาล วันนี้จะเป็นปลาฮิราเมะนะครับปลาตาเดียวของญี่ปุ่น ตัวนี้จะเสิร์ฟมาเป็นแบบเกลือมะนาว โดยปลาชิ้นแรกเราจะทานคู่กับนามาวาซาบินะครับผมจะเป็นวาซาบิสดคำที่สองจะเป็นยูซุโคโชะครับผิวส้มยูซุที่นำไปดองกับพริกไทย ความเผ็ดจะต่างกันนะครับคำแรกจะฉุนกว่าคำที่สองจะออกมีกลิ่นหอมของผิวส้ม ทั้งสองคำทานคู่กับตัวที่เป็นเกลือมะนาวนะครับผมบีบมะนาวลง2-3หยดนะครับแล้วก็ฝนเกลือลงเบาๆส่วนมะนาวที่ใช้จะเป็นซูดาชินะครับเป็นมะนาวญี่ปุ่น
ต้องบีบมะนาว
คำแรกบีบมะนาวใส่
แล้วก็โรยเกลือ
เออ
โรยที่ไหน
คำแรก คำสองไม่ต้อง
อูนิทัฟเฟิลนะครับกำลังจะจับเอง
รสชาติ
บีบมะนาวแล้วเหรอ
เรียบร้อย อืม มีวาซาบิ
เปรี้ยวมาก
คำที่สองโรยเกลือ อือหือ อร่อย
หิวแหละ
อาจจะจับ
อืม
คุณ yellowtail นะครับผมเป็นปลาไซส์ตัวเต็มวัยของฮามาจิ เนื้อก็จะออกมีความกรอบและเด้งนะครับไขมันในตัวค่อนข้างสูงด้านในจะเป็นซอสอิวาโนรินะครับผมซอสสาหร่าย
สั่งมาได้ มีหนึ่งคนที่ได้ เป็นไง
สุดยอด
เอกกินยังเอาเหรอ
วาซาบิด้านในซูชิโอเคนะครับ
ครับ
วาซาบิแดงเปล่า
ไม่แรงกำลังดี
ไม่มีไขมันของทูน่าด้านบน on top เป็นคิซึมิวาซาบิครับจะเป็นก้านของวาซาบิที่นำไปดองกับเกลือ แล้วก็คาเวียร์ทำความเปรี้ยวด้านบน
ฮอนมากุโระ อากามิ
แล้วก็เป็นแครกเกอร์
คุณดู
อ๋อ
อากามิ
เดี๋ยวเพิ่งกิน
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วทาน
อืม
อร่อยไหม
ไหนไม่หันมาดิ เออฟิลเตอร์เนี้ย
โอซุพงนะครับปลากระพงแดงของญี่ปุ่นคำนี้จะเสิร์ฟมาพร้อมกับปีกส้มนะครับผมยูซุโคโชคู่กับนิชิกิตัวนี้จะเป็นงานเจ็ดสีนะครับ ซูชิทุกคำเชฟปรุงแต่งรสชาติมาแล้วครับเราพร้อมทานได้เลยวิธีการทานก็จะใช้มือในการหยิบทานนะครับตัวนี้เป็นวิธีการทานตามสไตล์เอโดะเพราะว่าตัวข้าวที่เชฟปั้นให้จะไม่แน่นมากครับตะเกียบจะทำให้ข้าวแตกหักและแห้งตก
ต้องใช้มือกิน ต้องใช้มือ
อืม แต่ตัวกูไม่ได้
แค่ไหน
อืม
มันมืดไหม
อืม ไม่อยู่นะ
ตัวนี้ที่เชฟขุนให้จะเป็นคาราซูมินะครับผม เป็นไข่ของปลากระบอกครับที่นำไปตากแห้งแล้วก็อบกับเกลือ ออกเค็มๆมันๆนะครับจะได้ความมันจากตัวที่เป็นไข่แล้วก็ความเค็มจากเกลือที่เขานำไปหมัก
อืม อร่อยไหมแม่ Enjoy นะ คุณแม่ enjoy สุด
ข้าวเยอะๆครับปลาแต่ปลาเท่าเดิม
คำเดียว
ๆอืม นี่ไม่เป็นไรกูลงไปแล้ว
ข้ามทอด
ไอที่บอยเหรอ
น่า
ตัวนี้เป็นฮอนมากุโระชูโทโร่นะครับทูน่าส่วนมันปลา
ชูโทโร่
อันนี้ต้องรีบกินเหมือนกัน
อันนี้ต้องรีบไหมคะ
คำเดียวเลยครับแล้วก็รีบ
ต้องรีบทานเหมือนกัน
รีบๆเดี๋ยวตาย
ๆใช่ครับ ส่วนคอร์สถัดไปครับตัวนี้เป็น
อืม ฮะ
ของหวานสองรายการสุดท้าย
อ๋อฝั่งนู้นก็จบแล้วอะไรวะ
ทาโมบาเตะครับไข่หวานสไตล์ญี่ปุ่น คู่กับตัวที่เป็น
อืม คำเดียวเลยเหรอ
เมลอนนะครับ
คำเดียวเลย
ตัวนี้เป็น
รู้เรื่อง
ของหวานสองรายการสุดท้ายของเรา
อืม
เป็นไง
คำเล็กเกินไม่รู้สึกเลย
รับนะครับ
รับสิ
ตัวนี้เป็นโฮตาเตะยากินะครับหอยเชลล์จากฮอกไกโดเสิร์ฟพร้อมกับข้าวคลุกไข่หอยเม่นทานคำเดียวเลย ถัดต่อไปโอโทโร่อินานิวะนะครับ
โอ้โหคนที่เด็ดอะคำเนี้ยบอกแล้ว
เป็นเนื้อปลาโอโทโร่สับนะครับผมที่เสิร์ฟพร้อมกับเส้น
จริงเหรอ ทีเดียวเลยเหรอ
เดียวเลย
อินานิวะตัวเส้นเป็นเส้นที่ทำจากมันมือเสือญี่ปุ่นครับ ก็จะออกมี
อืมโอ้โห
texture นุ่มๆลื่นๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเส้นตัวนี้
อืม อร่อยจนพูดไม่ออกเลย
อะไรครับ
เพราะว่าคำใหญ่
<laughs> ข้าวคำใหญ่
เนื้อเข้าไปเลย
นี่คือต้องคนอะไร
อื้อหือ
ตัวนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับแล้วทานได้เลย
เต็มปากเต็มคำ
อร่อยไหมแม่
เงียบเลยนะครับ
ได้ตรงคำเดียว
ปลาไหลข้าวหน้าปลาไหลเป็นยังไงบ้าง
อื้อหือ
อืมยากตรงคำเดียว
เอาคำเดียว
ลองคุยกันได้เดี๋ยว
แต่ก็ยังไปรังอยู่
ใจรังดี
ไม่รู้วันนี้จะมาหรือเปล่า
มา โทรถาม เก่งเนาะ ยังน้องก็น้อยเด็กอยู่เลย
ไม่เด็กแล้วก็เก่าเยอะเลย
เอ้า24 24เหรอ เดี๋ยววันนี้ถามให้
ก็อีก2รายการ
เขาเคยออกรายการมานะ
เออกูก็ดูมันออกมาหลายรายการแล้วนะ
ตามมือไว้อย่างนี้ อะไรครับ งานลงนิดนึงเยอะไป
อีดอกเทความ
กลัวร่วงอ่ะ
ไม่ทำตกไม่มีใหม่
เอาเหรอทำตกไม่มีใหม่ด้วยทำไงอะตอนนี้ มือสั่น <laughs> ทำไงตอนนี้มือสั่นงงเลย
เขาบอกว่าห้ามตกนี่กดดันเลยครับแต่วิธีการทานนะ
รอเพื่อนก่อนรอชนรอชนกับมึงนะ
อีดอกแล้วถ้าหล่นนะ
ไม่มีใหม่ด้วย
เออรอก่อนใจเย็นค่ะ
รอชนรอชนรอชน เออ
ทำไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นลงไปไหน พี่ไม่ได้หัวเราะแรงนี่
หัวเราะแรงนะครับผม
อย่าหายใจแรง
มึงให้ไผ่ถ่ายเหอะ
แป๊บนึงไม่เอาขอถ่ายตอนนี้ก่อน
มือมาแรงเหรอ
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเลือกฟิลอยู่
ไม่ไหว
อันนี้เป็นคอนเทนต์ครับคอนเทนต์
แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงไม่ใช่เครื่องหมุนไปเลยได้แล้ว
มึงอย่าเอามาข้างนอกเกินไปดิให้มันหกบนโต๊ะ
เตงมาชนกันเร็วสามคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาออกเหรอ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะขอ
อีซ่า
ออกออกออก
เกมที่รุนแทนเลยครับ
หนึ่งสองสาม้
เอ ยของผมมาแล้ว
เออ
ใส่ได้ไหม
อะไรนะ
ถ้าตรงเดือนจะลด100ครับแต่ถ้าตรงวันเลยได้ลด0%ใช่ครับ 3 วันก็ไม่ได้ส่วนคอร์สต่อไปของเราครับตัวนี้เป็น
แม่ถูกแล้ว
อูนางิด้ง
อูนางิดง
ใช่ครับข้าวหน้าปลาไหลไซส์มินิคำเดียวเลยครับ
คำเดียวคำเดียว
เล็กแค่นี้ก็คงจะไม่สองคำ
อะไร
ไม่ไง แค่กลับครับ
อืม
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำเมนู
เห็นไหมไม่เห็น
เหมือนกินที่โอซาก้าไหม แม่เอาเลยยัง
โตเกียว เหมือนกินที่โตเกียว
เอามาเร็วมากิน
เหนื่อยใจกับมัน
เอายังไม่จบเลย
ก็วันนี้
วันหนึ่งคุยกันวันหนึ่งดี
ก็
จะได้คืบหน้า
มากน้อย
โอโทโร่อินานิวะครับคลุกเคล้าตัวเส้นให้เข้ากับตัวที่เป็นเนื้อปลาโอโทโร่ด้านบนนะครับและทานได้เลย
คลุกให้หน่อย
คลุกกันเหรอ มันเป็นเส้นๆอย่างนี้เหรอ เป็นไงแม่ ได้ไหม
เป็นไง
เหมือนกินมาม่า รามยอน อืม
ถ่ายรูปอะไรเยอะครับเอาเป็นรูป ส่วนของต่อไปของเราครับเป็นโอซุโมโนะซุปครับตัวนี้เป็นซุปท้องปลาด้านในจะมีเป็นเส้นอุซุคุรินะครับจะเป็นเส้นบวกเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวที่เป็นท้องปลาเนื้อขาว ตัวนี้เปิดฝาออกนะครับเดี๋ยวเชฟจะผลส้มยูสุให้เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม เวลาเราทานจะเพิ่มความสดชื่นครับ ตัวส้มจะมีกลิ่นหอม
แม่เปิดสิ
ก็วิธีกับการทานจะคล้ายกับการดื่มชาครับ คนเบาๆครับตัวนี้ วนนะครับวน ห้ามเขย่าเดี๋ยวไม่งั้นมีเสียงหรอก
อะไรนะ
วน วนนะคะ
ใช่วนเบาๆไม่ต้องวนแรงมาก
เดี๋ยวหกเดี๋ยว
ใช่ครับเดี๋ยวไม่ได้ทาน
แล้วถ้าไม่วนอาจจะเป็นไร
ต่อไป
วนเบาๆพอ
แล้วไงต่อซด
ก็กินได้เลยจ้ะ
ทำอย่างนี้เหรอ
ใช่
ซดเหรอ
สดเลยครับจิบทานได้ทำการดื่มชา เพราะว่าตะเกียบเราทานของคาวกันมา
แล้วมันจะ
เออ
ควันขึ้นเลย
นี่เป็นเมลอนสายพันธุ์ฮอกไกโดครับปลูกและโตที่จันทบุรี แต่สายพันธุ์มาจากญี่ปุ่นจริงๆครับแต่แค่ปลูกที่ไทยเฉย ส่วนไข่หวานของเราก็จะเป็น signature นะครับผม ร้านหนึ่งเขาจะใส่แป้งนิดนึงครับร้านเรานี่พิเศษ
นี่สุดท้ายและท้ายสุด เมลอนกับขนมอะไรนะ
เค้ก
ขนมเค้ก
เมลอนสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ่ะปลูก
แต่ว่า ปลูกและโตที่จันทบุรี
จันทบุรี